ครับสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแชร์ ประสบการณ์การใช้ notebook gaming นะครับ เวลาเล่นเกมแล้วจะมีอาการกระตุกนะครับ หรือว่า clock ตก เฟรมตกนะครับผม สำหรับ notebook gaming ที่ผมใช้อยู่จะเป็น Dell 7570 นะครับ เป็น notebook เก่าแล้วล่ะ ประมาณ 3 ปีที่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเปิดอาการให้ดูนะครับว่า อาการมันเป็นยังไงนะครับ ไหนล่ะ มีคลิปวิดีโอไหมเอ่ย ไหนล่ะ ครับ
ฮาร์ดแวร์ที่ใช้ก็เป็นฮาร์ดแวร์ตัวเดิมหมดนะครับผม
เดี๋ยวผมเอาเสียงลงก่อนปึ๊บ ครับ อาการก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนี่ยจะเห็นไหมว่าเฟรมตก แล้วก็ตัว clock เนี่ยจะลดวูบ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 ลงเลย ลดลงมาต่ำประมาณ 800 เฮิรตซ์นะครับ ซึ่ง ตัว CPU ของผมตัวนี้มันสามารถรันได้สูงสุดประมาณ 3.5 กิกะเฮิรตซ์นะครับ มันรันแค่ 0.8 จิกนะครับตัวนี้ ทำให้เฟรมตกเหลือ 2 ก็มีนะครับ เหลือ 1 ก็ยังมีเลย ตัวนี้ ผมเจอสาเหตุมากับตัวนะครับ สาเหตุแรกที่ผมเจอก็คือ เป็นที่แบตเตอรี่นะครับ ก็คือตอนที่ผมเจออาการนี้ก็คือ แบตผมเสื่อม มันบวม ผมก็เลยถอดออก แล้วก็ผมก็ใช้อะแดปเตอร์เพียวๆในการ เล่นนะครับผม ซึ่งปรากฏว่าการใช้อะแดปเตอร์เพียวๆในการเล่นเนี่ยไฟไม่พอนะครับ เพราะว่า ผมโหลดโปรแกรม Hardware Monitor มา test ดูแล้ว เฉพาะ CPU อ่ะกินไฟประมาณ 120 วัตต์นะครับผม ซึ่งอะแดปเตอร์ผมมัน จ่ายไฟได้ที่maximum 130 วัตต์แค่นั้นเองนะครับผม ผมก็เลยลองลงวิดีโอประมาณ 3 รอบก็ยังไม่หาย ลองทาตัวซิลิโคนโลหะเหลวใหม่ก็ยังไม่หายอีกนะครับผม ผมก็เลย สั่งแบตมาลองเลย สั่งแบตมาใส่ปุ๊บก็ เล่นได้ ฉลุยเหมือนเดิมเลยครับผมปกติทุกอย่างเหมือนที่ตอนมีแบตเลย ก็คือ ก็มาแชร์ประสบการณ์เรื่องที่ว่า clock ตกอะไรตกนะครับผม อาจจะเป็นที่ไฟไม่พอ ความร้อนไม่พอ นะครับผม ถ้าเล่นอยู่แล้วจอฟ้าก็อาจจะเป็นที่แรมนะครับผม ซึ่งเป็นการคาดเดาเฉยๆนะครับผม ซึ่งอาการที่ผมเจอก็คือไฟไม่พอนะครับผม เพราะว่า ไม่มีแบตเตอรี่เล่น ไม่มีแบตเตอรี่ช่วยจ่ายไฟนะครับผมตัวนี้ ครับก็จะเห็นได้ว่า มันกระตุกมากเห็นไหมเห็นไหมโอ้โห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  เล่นแทบไม่ได้แล้วครับผม เดี๋ยวมาเปิดคลิปตอนที่ว่า เปลี่ยนแบตแล้วอ่ะตัวนี้ผมเปลี่ยนแบตเรียบร้อยแล้วครับผม ก็ซื้อแบตมาใส่ใหม่ก็ใส่เลย ก็จะเห็นได้ว่า CPU เนี่ยกินอยู่ที่ เฉพาะตัว core เดียวนะ frame rate ก็จะประมาณนี้นะครับผม ตัว CPU ที่ใช้จะเป็น i7 Gen 7 นะครับ 7700 ถ้าจำไม่ผิด แล้วก็การ์ดจอจะเป็น GTX 1050 Ti นะครับ เป็นของตัว notebook ครับสำหรับใครที่เจอปัญหา <laughs> เป็นแบบผมนะครับ รบกวนเช็คแบตเตอรี่เลยครับผม ถ้าใครคิดว่าแบตตัวเองเสื่อม หมดเร็วก็อาจจะมีผลต่อการเล่นเกมได้นะครับผม ซึ่งบางคนอาจจะถอดออกเลยก็ได้เป็นเหมือนผม ถอดออกปุ๊บเนี่ย กระตุกตึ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 กเลย ถ้าอะแดปเตอร์ใครไฟไม่พอนะครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ ขอจบการแชร์ประสบการณ์เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ